สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 ครับ ช่องตองพรพรหมครับนำข่าวเรื่องการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ 21 ตุลาคม 2567 โอนซ้ำครั้งที่ 1 ครับ 10,000 โอนไปแล้วนะครับ แล้วก็หากยังมีคนไม่ได้เงินอยู่ เขาจะมีการโอนซ้ำครั้งต่อไปอีก โอนในเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาคม 2567 โดยการโอนวันนี้ครับ 21 ตุลาคม 2567 โอนให้ผู้พิการที่ยังโอนไม่สำเร็จเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2567 โอนวันนี้ 10,000 ครับ แล้วก็โอน 10,000 ให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังโอนไม่สำเร็จเมื่อ 25 26 27 30 กันยายน 2567 โอนไปแล้วนะครับ 10,000 บาทตรวจสอบผลการโอนได้นะครับ โดยการตรวจสอบผลการโอนตรวจที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้แต่ว่าต้องตรวจวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 22 ตุลาคม 2567 เพราะว่าเวลาตรวจผลการโอนนี่ เขาให้ตรวจหลังวันโอน1วันก็จะทราบว่าโอนสำเร็จหรือโอนไม่สำเร็จนะครับแต่ถ้ากดที่ลิงก์คอมเมนต์แรกที่ใต้คลิปนี้ลิงก์เดียวกันนี่แหละครับ ถ้ากดเข้าไปวันนี้แล้วก็พิมพ์เลขประชาชน13หลักเข้าไปแล้วก็กดตรวจสอบวันนี้จะทราบเฉพาะวันโอนว่าเราจะได้เงินวันที่ 21 ในกลุ่มที่แก้ไขแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าตรวจวันพรุ่งนี้ 22 ตุลาคมก็จะแจ้งผลเป็นแบบใหม่แจ้งผลว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จใน 21 ตุลาคม 2567 เพราะอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับสำหรับผู้ได้รับเงินนะครับส่วนผู้ยังไม่ได้รับเงินรอบการโอนเก็บตกครั้งที่ 1 วันนี้ 21 ตุลาคม 2567 จะมีการโอนซ้ำอีกในเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาหากโอนซ้ำอีก 2 ครั้งแล้ว โอนครบ 3 ครั้งแล้วครับโอนซ้ำนี่หากมีใครยังไม่ได้เงินอยู่รัฐบาลก็จะเลิกโอนให้เพราะถือว่าท่านไม่ประสงค์รับสิทธิ์เพราะว่ามูลเหตุของการที่โอนไม่สำเร็จมันมาจาก 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นผู้พิการก็คือยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการต้องไปทำบัตรใหม่นะครับ แล้วก็ประเด็นบัตรพิการหมดอายุก็ต้องไปต่ออายุบัตรนะครับหรือประเด็นบัตรคนพิการเป็นบัตรรุ่นเก่าต้องไปทำบัตรใหม่เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดต้องไปทำใหม่นะครับใครยังไม่ได้เงินใน 21 ตุลาต้องรีบไปทำ นะครับทำภายในไม่เกิน 12 พฤศจิกาจะมีการโอนเก็บตกครั้งต่อไป 21 พฤศจิกาในกลุ่มผู้พิการนะครับส่วนผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปัญหามาจากบัญชีพร้อมเพย์ยังไม่ผูกเลขประชาชน 13 หลักก็เอาบัญชีธนาคารไปผูกเลขประชาชน 13 หลักครับ ผูกพร้อมเพย์ครับถ้าใครยังไม่ได้เงินวันนี้ก็ไปผูกพร้อมเพย์ภายใน วันไหนก็ได้แต่ไม่เกิน 18 พฤศจิกายนนะครับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับการโอน 21 พฤศจิกายน 2567 นะครับ แต่ถ้าท่านไปทำช้ากว่านี้ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับบัตรคนพิการหรือการผูกพร้อมเพย์ของกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทำช้ากว่านี้นะครับก็จะได้รับการโอนครั้งที่ 3 ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ไม่ได้แต่จะไปได้ในการโอนซ้ำครั้งที่ 3 คือโอนครั้งต่อไป 19 ธันวาคม 67 สำหรับผู้พิการที่ ทำบัตรใหม่หรือ ต่ออายุบัตรคนพิการช้ากว่า 12 พฤศจิกาแต่ไม่เกิน 3 ธันวาคม 67 เขาจะโอนเงินหมื่น 19 ธันวานะครับส่วนผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผูกพร้อมเพย์ช้ากว่า 18 พฤศจิกานะ แต่ ผูกไม่เกิน 16 ธันวาก็จะได้เงิน 19 ธันวา 67 นะครับนี่ก็คือแผนการที่จะมีการโอนเงินซ้ำครั้งที่ 2 กับครั้งที่ 3 ของกรมบัญชีกลางโอนให้กับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับวันนี้ก็แจ้งข่าวให้กับพี่น้อง ได้รับรู้รับทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ